เมนูอาหารบรูไนวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์ติ๊กนะคะสวนดุสิตมาสาธิตวิธีการทำให้เรานะคะ เมนูอันนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะอาจารย์ติ๊ก
ซัมบักเอกค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ซัมบักคืออะไรคะอาจารย์ติ๊ก
ซัมบักก็คือเครื่องแกงหรือน้ำพริกแกงนะคะวันนี้จะมีน้ำพริกแกงง่ายๆเลยนะคะส่วนผสมก็จะเริ่มต้นนำส่วนผสมนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ติ๊ก
ก็จะเป็นเราใช้ขิงนะคะพริกชี้ฟ้าแดงแปลกกับไทยคนไทยเราจะใช้พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะอันนี้เขาใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะคะแล้วก็หัวหอมกระเทียมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โขลกมาแล้ว
พริกนี่เป็นเขียวได้ไหมคะอาจารย์ติ๊กต้องเป็น
เออเขียวจะสีไม่สวย
อ๋อค่ะ
นะคะที่ใช้แดงเพราะจะได้สีสวยแล้วก็กลิ่นไม่เหม็นเขียวถ้าสีเขียวเนี่ยจะมีกลิ่นนะคะกลิ่นเหม็นๆหลายคนจะไม่ค่อยชอบนะคะโขลกให้ละเอียดค่ะนะคะแล้วก็ได้แบบนี้เลย
อืม ค่ะ ก็จะมีส่วนผสมขิงพริกแล้วก็หอมแดงกระเทียมค่ะโขลกออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะหรือเราจะปั่นก็ได้ใช่ไหมคะ
หอมกระเทียม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ปั่นก็ได้ค่ะทีนี้ถ้าเผื่อปั่นเนี่ยเราใช้โถโถปั่นน้ำเนี่ยก็เติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะแต่พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปผัดซะหน่อยให้มันแห้งก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะก็คือให้แห้งนิดนึงเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราไม่เอาไปผัดเลยเนี่ยจะมีน้ำเวลาไปผัดแล้วเครื่องแกงไม่หอม
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเทคนิคก็คือต้องผัดให้น้ำแห้งก่อนแล้วก็ค่อยเอามาผัดกับน้ำมันให้เครื่องแกงหอมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อ๋ออย่างนี้คือเราผัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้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 ก็ปั่นด้วยโถเหมือนกัน
งั้นเราก็ได้เครื่องแกงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เครื่องแกงของเรานั้นมีแค่วัตถุดิบที่มีในท้องในบ้านของเราเช่นมีขิงนะคะมีพริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะหอมกระเทียมค่ะโขลกเข้าโขลกเข้าด้วยกันนะคะไม่อยากเหนื่อยใช้เครื่องบดก็ได้นะคะใช้ blender ที่เราบดน้ำแข็งเนี่ยค่ะบดเติมน้ำเล็กน้อยบดแล้วเราก็นำไปผัดหรือนำไปคั่วให้แห้งจากนั้นค่อยเอามาผัดกับน้ำมัน
แล้วส่วนผสมอื่นเป็นอะไรบ้างคะ
ค่ะเอ่อวันนี้โปรตีนของเราเป็นไข่ นะคะใช้ได้ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ อืม
หน้าตาเหมือนอาหารไทยไหมคะเนี่ย
ค่ะเหมือนไข่ลูกเขยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นะคะ ค่ะ นะคะก็เอาไข่ต้มเนี่ยค่ะมาทอดค่ะทอดให้เหลืองทุกๆด้านเลยก็เรียกว่าเหลืองทั่วนะคะตักขึ้นพักไว้นะคะก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะซัมบักเอกเป็นอาหารที่เรียกว่าทานในบ้านนะคะหลายๆคนก็ทำได้ง่ายๆนะคะเริ่มตั้งแต่มีไข่ต้มซึ่งถ้าถามคนไทยเนี่ยคนไทยจะเข้าใจวิธีการทำไข่ตัวนี้ดีก็คือเราต้มไข่ให้สุกนะคะแล้วก็นำมาทอดคล้ายๆกับไข่ลูกเขยค่ะอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะแต่ว่าก่อนที่จะทอดไข่เนี่ยคุณจะต้องทำให้ไข่เนี่ยแห้งถ้าเกิดมีน้ำเปียกเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่เรานะคะเวลาทอดก็คนตลอดเวลาใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะไฟปานกลางคนตลอดเวลาเพื่อให้ไข่นั้นเหลืองทั่วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะจากนั้นก็จะมีส่วนผสมอื่นๆอีกนะคะก็คือมะเขือเทศเราใช้มะเขือเทศได้ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เช่นมะเขือเทศท้อหรือมะเขือเทศสีดาที่เรามาตำน้ำพริกอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่ข้อกำหนดก็คือขอเป็นมะเขือมะเขือเทศสุกงอม
อืม
เพราะอะไรทราบไหมคะ
เพราะอะไรคะอาจารย์ติ๊ก
อยากได้สีแดง นะคะแล้วก็จะได้มีรสออกหวานนิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีจะได้ไม่เปรี้ยวนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้เหมือนอันนี้เอามาทำอะไรคะมะเขือเทศ
และ อ่าได้มะเขือเทศมาแล้วสับค่ะสับให้ละเอียดเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะสับให้ละเอียดเลยนะคะก็จะได้เป็นมะเขือเทศแบบนี้ก่อนสับเอาเม็ดออก
ทำไมต้องเอาเม็ดออกคะอาจารย์ติ๊ก
ค่ะไม่งั้นจะเป็นชิ้นๆแล้วไม่สวย นะคะอันนี้ก็อยากให้เป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันก็เอาเม็ดออกค่ะ
อืม ค่ะ โอเคงั้นอันนี้มะเขือเทศสับโดยที่เอาเม็ดออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาเม็ดออกแล้ว
อ่าทีนี้ส่วนผสมอย่างอื่น
ค่ะน้ำแกงเป็นกะทิ
ค่ะ กะทิหัวหรือหางคะอาจารย์ติ๊ก
นะคะ อ่าใช้ตัวกลางๆใช้กลางนะคะแต่ถ้าเผื่อใช้กล่องเนี่ยนะคะกะทิกล่องเนี่ยเราก็กะทิเอ่อหนึ่งส่วนเติมน้ำสักเอ่อเอ่อหนึ่งหนึ่งถ้วยเติมน้ำหนึ่งส่วนสี่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ปรุงรสแล้วก็มีเพิ่มนะคะก็คือตัวนี้คือซอสมะเขือเทศอยากให้มันมีสีที่แดงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยเพราะในซอสมะเขือเทศส่วนใหญ่จะมีรสเปรี้ยวๆนะคะอันนี้ก็รสเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะแต่งรสด้วยน้ำตาลปรี๊บและเกลือไม่ใช่น้ำปลา
ค่ะ ค่ะ น้ำตาลปี๊บและเกลือทำไมไม่ใช้น้ำตาลทรายคะอาจารย์ติ๊ก
ไม่ ไม่ใช่น้ำตาลทรายเพราะน้ำตาลทรายหวานแหลม แล้วก็ไม่ใช้น้ำปลาเพราะว่าเหม็นคาว
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ
นะคะเราเพราะ เพราะว่าไข่เนี่ยนะคะเออวันนี้อาหารที่เป็นแกงไข่เนี่ยไม่ต้องการเหม็นคาว
ค่ะ
เราก็เลยใช้เกลือแทน
อืม
นะคะ
งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะอาจารย์ติ๊ก
ค่ะ อ่าเริ่มต้นเลยนะคะวันนี้ขอผัดเครื่องแกงด้วยน้ำมันพืชหน่อยนะคะใช้น้ำมันพืชเป็นตัวผัดค่ะก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะใส่ประมาณสักสามช้อนนะคะค่ะ
ค่ะ ผัดพริกแกงก่อนใช่ไหมคะ
ผัดพริกแกงก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะค่ะ ค่ะตั้งให้น้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
ตรงนี้วันนี้น้ำพริกแกงของเราเหลวอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นถ้าไม่เหลวเนี่ยนะคะเราเอาน้ำมันคลุกลงไปนิดนึง
อือฮึ
นะคะจะได้เอ่อเหลวๆนะคะก็ใช้ได้
ค่ะ
ต่างกับน้ำพริกแกงไทยตรงที่ว่าไม่ได้ใส่กะปิ นั้น
อ๋อค่ะ
หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดได้ไหม
ค่ะ
อันนี้แทนไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ไม่ใส่กะปิพอร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำพริกแกงค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะผัดให้ตัวนี้หอมก่อนนะคะค่ะ
ต้องให้มันเหมือนเป็นแตกมันขึ้นมาเป็นแดงๆไหมคะอาจารย์ติ๊ก
เอ่อ อันนี้ให้สีเปลี่ยนเป็นเงานิดหน่อย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าสีของน้ำพริกแกงที่ได้ที่เนี่ยจะมีลักษณะแววหรือว่าเงามากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อผัดไม่ได้ที่เนี่ยน้ำพริกแกงจะเหม็นเขียว
อ๋อค่ะ
นะคะไม่หอมมันต้องการให้น้ำพริกแกงหอมช่วงนี้คุณแม่บ้านใหม่ๆหรือคนทำข้าวใหม่ต้องระวังนิดนึงกระเด็น
อ๋อค่ะ
นะมันจะมีค่อยๆกระเด็นขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
แต่นี่ผัดไฟอ่อนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช้ไฟอ่อนและไฟปานกลางนะคะถ้าเราทำเยอะๆก็ใช้ไฟแรง
อ๋อ
นะคะแล้วก็เพราะว่าของเยอะนี่ขึ้นอยู่กับปริมาณของของด้วยนะคะถ้าของไม่เยอะเนี่ยก็ใช้ไฟปานกลาง
ค่ะ
นะคะ ต้องใช้จมูกดมกลิ่นแล้วล่ะนะคะนอกจากดูสีอย่างเดียวก็ต้องหอมค่ะให้หอมนะคะขอหอมมากๆเลยที่โบราณบอกว่าฉุน
หอมขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ติ๊กค่ะ อืม
นะหอมจนฉุนเพราะเวลาที่เราใส่เครื่องเทศใส่ตัวอื่นลงไปเนี่ยกลิ่นมันจะหายนะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มแห้งแล้วก็เงาขึ้นนะคะ
กลิ่นขิงขึ้น
ค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นขิงนิดๆนะคะค่ะเอาล่ะ
นี่เราปรุงรสก่อนหรือเราใส่ไข่
อ่าเดี๋ยวเราจะเติมกะทินิดหนึ่งค่ะ
อ๋อ
นะคะเติมกะทินิดหนึ่ง
เติมเลยไหมคะอาจารย์ให้ผมช่วยเติมนะคะ
ค่ะเติมเลยนะช่วยเติมให้นะคะนิดเดียวค่ะอ่าค่ะ การเติมกะทิลงไปเล็กน้อยเนี่ยเพื่อต้องการให้ไขมันจากกะทิเนี่ยทำให้น้ำพริกแกงเนี่ยหอมมากขึ้น
อืม
นะคะตรงนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่เราเอ่อเราค้นพบนะคะจากที่เราศึกษาจากเอ่อเอกสารต่างๆเนี่ยเขายังไม่ได้บอกตรงนี้แต่พอทำเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยสวยทำยังไงให้เงาสวยเหมือนของเขาเราก็จะเติมกะทิลงไปนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตตอนนี้สีของน้ำพริกแกงจะดูแววขึ้น
ค่ะ
นะคะค่ะอ้าวค่ะเติมเอ่อมะเขือเทศค่ะนะคะค่ะเติมเลยค่ะ
ใส่หมดเลยไหมคะอาจารย์
วันนี้ใส่หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ นะคะแล้วก็เติมซอสมะเขือเทศค่ะ ค่ะ ตัวนี้ใส่หมดเลยค่ะตัวนี้รสชาติของตัวแกงตัวนี้จะมีรสออกเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะคะ หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าเราจะผัดเอามะเขือเทศบดไปกับเครื่องแกงได้ไหม
อืม
ขอร้องอย่าทำเพราะว่าเราจะต้องผัดน้ำพริกแกงให้หอมนะคะไม่งั้นน้ำพริกแกงเราจะไม่หอม
อ๋อ ค่ะ
นะคะเพราะว่าพอใส่มะเขือเทศลงไปแล้วเนี่ยการผัดน้ำพริกแกงหอมเนี่ยยากมากนะคะ
อืมเพราะน้ำมันจะเยอะด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ติ๊กค่ะ
น้ำมันจะเยอะค่ะ เอาล่ะค่ะปรุงรสเลยค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะใส่ลงมาเลยค่ะหมดเลยค่ะ
เกลือด้วยนะคะ
ค่ะ น้ำตาลเกลือใส่มาพร้อมกันเลยค่ะใส่หมดเลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะคะ
อยากให้ทำกับข้าวแล้วดูง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้อะไรคะไม่รู้สึกว่ามันลำบากอยากทำนะคะนะคะจริงๆแล้วอาหารของเขาเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะใส่ไข่เลยค่ะ
ใส่ไข่เลย
ค่ะใส่ไข่ ค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ ค่ะ เทหมดเลยค่ะ
หมดนะคะ
ค่ะเทหมดเลยค่ะ นะตอนนี้คนให้น้ำพริกแกงแล้วก็กะทิเข้ากันค่ะ นะคะเปิดไฟแรงขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้ตัวเครื่องแกงเดือดนะคะแล้วก็เคี่ยวให้เครื่องแกงนั้นจับกับตัวไข่ค่ะ
ค่ะ อืมอย่างนี้เราต้องเคี่ยวนานไหมคะ
ค่ะ เออสักครู่หนึ่งค่ะประมาณสักสิบนาทีนะคะแล้วก็หรือว่าสังเกตดูว่าตัวกะทิที่ตอนนี้จะเป็นขุ่นขาวอยู่เนี่ยออกเป็นสีเดียวกับน้ำพริกแกง
ค่ะ อ๋อนั่นก็คือแปลว่าใช้ได้ใช่ไหมคะค่ะ
นะคะเป็นส้มๆเหมือนกันใช้ได้แล้วค่ะใช้ได้แล้วแล้วก็ตัวเครื่องแกงก็จะจับตัวของไข่นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าน้ำขลุกขลิกไม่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 ซดน้ำเป็นลักษณะขลุกขลิกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเทคนิคที่สำคัญของการทำอาหารจานนี้ก็คืออย่าใช้ไฟแรงมากเกินไปถ้าใช้ไฟแรงมากเกินไปเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะไหม้ซะก่อนนะคะใช้ไฟปานกลางค่อยๆอ่อนๆแล้วคนตลอดค่ะเพราะเวลาไข่ที่อยู่ในน้ำแกงแล้วเนี่ยมันจะติดกับตัวกระทะจะทำให้ด้านที่ติดกระทะเนี่ยไหม้ง่ายนั้นคนตลอดเวลาเหมือนกับการพลิกให้เนื้อสัตว์นั้นคลุกเคล้าทั่วๆกันนะคะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ
จันติ๊กคะรู้สึกเครื่องแกง เออมันจะแดงขึ้นแล้วอย่างนี้เรียกว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็แห้งแล้วก็มีลักษณะของเครื่องแกงในเคลือบผิวของไข่
ไข่อ๋อค่ะ
นะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำคนไทยเรียกว่าขลุกขลิกก็คือน้ำไม่เยอะนะคะปิดไฟนะคะ
ค่ะ
ค่ะปิดไฟแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยนะคะค่ะ
ตักเสิร์ฟส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นจานหลุมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อ่าก็คือเป็นชามที่เราเรียกว่าเป็นจานก้นลึก
อ๋อจานก้นลึกค่ะ
นะคะ การจานก้นลึกก็คือมีลักษณะใส่น้ำได้เล็กน้อยแต่ไม่ต้องเป็นชามแกง
อืม ค่ะ
นะคะเป็นจานก้นลึกนะคะ ก็ เราก็ตักเออทำได้สองอย่างนะคะวันนี้จะทำให้ดูอาจจะเสิร์ฟเป็นลูกอย่างนี้เลยเป็นฟองนะคะค่ะเป็นฟองแบบนี้นะคะนั้นใครจะทานก็ตักกันคนละฟองไปเลยนะคะแล้วก็มีน้ำแกงราดนะคะและหรือว่าอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ติ๊กจะผ่าค่ะเดี๋ยวขอไป
ค่ะ
หั่นสักนิดหนึ่งนะคะค่ะ ค่ะ อาจารย์หนุ่มขอซ่อมค่ะ ช่วยหน่อยอ้าวละนะคะตอนนี้ก็จะผ่านะคะค่ะขออนุญาตนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ผ่าแบบนี้นะคะแล้วก็อ้าวละเราก็จะ วาง นะคะก็จะเห็นว่าโอเคมีสีมีไข่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ราด
อืม
ราดแกงสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะราดตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเอง
อ๋อ
ค่ะก็จบแล้วเห็นไหมคะ
โอเคสวย ค่ะ
ค่ะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะหรือบางคนก็ชอบทานคู่กับข้าวมันค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือเอาข้าวไปหุงกับกะทิเป็นข้าวมันส้มตำเหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่มันมากนัก
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็มีหวานนิดๆค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม เสร็จแล้วนะคะซัมบักเอกค่ะก็เป็นอาหารประจำบ้านกินกับข้าวมันนะคะ